สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการฝึกภาคสนามของนักเรียนในร้อยชั้นปีที่สองรุ่นที่เจ็ดสิบสองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพื้นที่ฝึกกองพลทหารราบที่เก้าค่ายสุรศรีอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ทอดพระเนตรการฝึกภาคสนามของนักเรียนในร้อยชั้นปีที่สองรุ่นที่เจ็ดสิบสองประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิชาการปฏิบัติทางยุทธวิธีทหารราบระดับหมู่ ซึ่งเริ่มฝึกตั้งแต่วันที่สี่มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อปรับพื้นฐานให้นักเรียนในร้อยมีความรู้ความสามารถทางด้านการทหารทั้งเป็นบุคคลและเป็นหน่วยเสริมสร้างคุณลักษณะผู้นำความแข็งแกร่งให้คุ้นเคยกับภูมิประเทศอดทนต่อความยากลำบากให้สมกับที่จะเป็นผู้นำหน่วยทหารในอนาคต สำหรับขอบเขตการฝึกของนักเรียนในร้อยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้กำหนดให้นักเรียนในร้อยชั้นปีที่หนึ่งเข้ารับการฝึกการปฐมพยาบาลและสุขศาสตร์ทหาร และฝึกการป้องกันเคมีชีวรังสีนิวเคลียร์ณโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ฝึกการติดต่อสื่อสารณกองพันทหารสื่อสารที่สองจังหวัดปราจีนบุรีฝึกยิงอาวุธประจำกายและฝึกบุคคลทำการรบและฝึกทางยุทธวิธีณศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฝึกช่างสนามวัตถุระเบิดและการทำลายณกรมการทหารช่างจังหวัดราชบุรี นักเรียนในร้อยชั้นปีที่สองเข้ารับการฝึกทางยุทธวิธีทหารราบระดับหมู่ณกองพลทหารราบที่เก้าจังหวัดกาญจนบุรีฝึกขับรถยนต์ทหารณศูนย์การฝึกกรมการขนส่งทหารบกจังหวัดกาญจนบุรีฝึกยิงอาวุธประจำหน่วยหลักยิงและตรวจการณศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฝึกการใช้ยุทโธปกรณ์ของเหล่าทหารม้าณศูนย์การทหารม้าจังหวัดสระบุรีฝึกปืนใหญ่สนามและปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานณศูนย์การทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรี นักเรียนในร้อยชั้นปีที่สามเข้ารับการฝึกหลักสูตรส่งทางอากาศณศูนย์สงครามพิเศษจังหวัดลพบุรีฝึกทางยุทธวิธีทหารม้าระดับหมวดณศูนย์การทหารม้าจังหวัดสระบุรีฝึกทางยุทธวิธีทหารราบระดับหมวดณกองพลทหารราบที่เก้าจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนนักเรียนในร้อยชั้นปีที่สี่เข้ารับการฝึกหลักสูตรการรบแบบจู่โจมณศูนย์การทหารราบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันนี้นักเรียนในร้อยชั้นปีที่สองจำนวนเจ็ดสิบเก้านายทำการฝึกทางยุทธวิธีระดับทหารราบระดับหมู่ กองพลทหารราบที่เก้าเป็นหน่วยสนับสนุนการฝึกระดับหมู่ปืนเล็กทางยุทธวิธีในการรบตามแบบและการรบนอกแบบการฝึกยุทธวิธีรบตามแบบจะทำการฝึกเรื่องการพิจารณาเลือกใช้รูปขบวนการเคลื่อนที่อาศัยการคิดวิเคราะห์ภารกิจและพื้นที่ปฏิบัติการเพื่อให้เข้าใจหน้าที่การลาดตระเวนของผู้บังคับหมู่ปืนเล็ก ฝึกขั้นตอนการปฏิบัติและรายละเอียดสำคัญในระดับหมู่ปืนเล็กในภารกิจการเข้าตีและการตั้งรับเช่นการตะลุมบอลการเลือกที่มั่นตั้งรับและทำแผ่นจดระยะ ฝึกความชำนาญการยิงปืนทางยุทธวิธีแก้ไขเหตุติดขัดและปัญหาเฉพาะหน้ารวมทั้งเสริมสร้างภาวะความเป็นผู้นำในการดำเนินกลยุทธ์ระดับหมู่ปืนเล็ก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเทียนฟ้าประชาการุณณศูนย์ไตเทียมโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิสาขามีนบุรี ได้รับพระราชทานนามอาคารเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่ชื่ออาคาร ภายในอาคารแบ่งเป็นห้องสำหรับผู้ป่วยฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมจำนวน ห้าสิบหก เตียงและห้องตรวจโรคหนึ่งห้อง อาคารเทียนฟ้าประชาการุณตั้งอยู่บนพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่เศษก่อตั้งโดยโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตให้ได้รับการบริการที่ดีและปลอดภัยในราคาประหยัด ส่วนผู้ป่วยสิทธิประกันสังคมและสิทธิประกันสุขภาพทั่วหน้าจะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยระบบฟอกเลือดของศูนย์ไตเทียมที่ได้มาตรฐานมีเครื่องไตเทียมพร้อมเก้าอี้ไตเทียมในห้องส่วนตัว ตัวอาคารและห้องฟอกเลือดถูกออกแบบให้เหมือนอาคารสนามบินและห้องโดยสารเครื่องบินชั้นธุรกิจ มีแพทย์และพยาบาลผู้เชี่ยวชาญไตเทียมประจำพร้อมนักโภชนาการและนักกายภาพปฏิบัติงานเต็มเวลา ระบบการบริการตั้งแต่คนไข้เดินเข้าตึกจะไม่มีการสัมผัสมีห้องตรวจโรคและห้องฉุกเฉินแยกเป็นสัดส่วนไม่มีค่าบริการส่วนต่างเพิ่มเติมมีเครื่องมือทันสมัยใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดเพราะต้องการให้คนไข้มีอายุยืนแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งนี้เปิดให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัจจุบันโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแก่ผู้ป่วยยากไร้ สิบสอง เตียงที่เยาวราชและศูนย์ไตเทียมเทียนฟ้าประชาการุณอีก ห้าสิบหก เตียงนอกจากนี้ทุกเช้าวันอาทิตย์ยังมีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตรวจวัดความดันโลหิตและน้ำตาลในเลือดที่สวนลุมพินีเพื่อเช็คสุขภาพเบื้องต้นโดยไม่คิดมูลค่า ตลอดระยะเวลากว่าร้อยปีโรงพยาบาลเทียนฟ้ามูลนิธิเป็นองค์กรการกุศลที่ไม่แสวงหาผลกำไรยังคงสืบสานเจตนารมณ์ของคณะผู้ก่อตั้งให้บริการทั้งการแพทย์แผนจีนและแผนปัจจุบันซึ่งแผนกแพทย์แผนจีนยังคงให้บริการตรวจวินิจฉัยโรคและแจกจ่ายยาจีนโดยไม่คิดมูลค่า ส่วนแผนกแพทย์แผนปัจจุบันให้บริการตรวจรักษาโรคผู้ป่วยโดยเก็บค่ารักษาในราคาที่ย่อมเยาและให้บริการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมแก่ผู้ป่วยยากไร้ ด้วยปณิธานที่จะบำบัดรักษาผู้ป่วยส่งเสริมสุขภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์พัชรีสวนแก้วรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยสวนดุสิตนำผู้บริหารและบุคลากรของมหาวิทยาลัยพร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าการเรือนสวนดุสิตในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทยเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นางอีวาแฮเกอร์เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทยเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่โอกาสนี้ได้พระราชทานของที่ระลึกแก่เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทยด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดสุกรในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและมหาสารคาม ที่ห้องประชุมแก่นเมืองศาลากลางจังหวัดขอนแก่นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเชิญสิ่งของพระราชทานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคสุกร มีสุกรถูกสั่งทำลาย สี่พันเจ็ดร้อยสิบ ตัวจำนวน สองร้อยสิบเก้า ฟาร์มใน ยี่สิบ อำเภอ ซึ่งราคาประเมินที่เกิดจากความเสียหายจริงคิดเป็นเงินกว่า ยี่สิบหก ล้านบาท ภาครัฐจ่ายชดเชยให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบร้อยละ เจ็ดสิบห้า โดยมีตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรในพื้นที่อำเภอเมืองเข้ารับสิ่งของพระราชทานจำนวน ยี่สิบ ราย และในอำเภอเป็นผู้แทนรับมอบสิ่งของพระราชทานนำไปมอบให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ นับเป็นพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ทรงมีพระเมตตาต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกร ส่วนที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดมหาสารคามสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามมีผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามและนายอำเภอเป็นผู้แทนเกษตรกรรับมอบสิ่งของพระราชทาน เกษตรกรได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรทั้งหมด สิบสอง อำเภอจาก สิบสาม อำเภอรวม สองร้อยสี่สิบสอง ราย ปศุสัตว์จังหวัดได้ควบคุมโรคและทำลายสุกรที่มีความเสี่ยงสูงเพื่อไม่ให้ระบาดต่อจำนวน ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ตัวนับเป็นพระกรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาพระราชทานสิ่งของให้แก่เกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานสิ่งของให้แก่เกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคสุกรในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมพิธีรับมอบสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้จำนวนหนึ่งร้อยชุดประกอบด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นได้แก่ข้าวสารอาหารแห้งและอื่นๆเพื่อนำไปช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนรวมทั้งเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบ เกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตาต่อเกษตรกรและพระราชทานถุงยางชีพให้แก่เกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ จังหวัดเพชรบูรณ์มีเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรที่ขึ้นทะเบียนไว้จำนวน สองพันเจ็ดสิบสี่ รายมีสุกรในพื้นที่รวม สองแสนห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ตัว ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบการระบาดของโรค พี อาร์ แอล เอส ในพื้นที่ เก้า อำเภอมีเกษตรกรได้รับผลกระทบ สองร้อยแปดสิบแปด ราย สูญเสียสุกร หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบหก ตัว ซึ่งกรมปศุสัตว์โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์มีการเฝ้าระวังโรคดังกล่าวอย่างเข้มงวด จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ